เติมตัวเลขแสดงจำนวน ใบบัวมีสมุดสีเขียวและสมุดสีชมพู เล่ม ให้เติมจำนวนใดก็ได้นะคะ ที่จะให้ดูนี้เป็นเพียงตัวอย่างคำตอบ ใบบัวมีสมุดสีเขียวและสมุดสีชมพู สิบหก เล่ม เป็นสีเขียว เก้า เล่ม มีสมุดสีเขียวและสมุดสมุดสีชมพู สิบหก เล่ม เป็นสีเขียวไป เก้า เล่ม ถามว่าเป็นสีชมพูกี่เล่ม ต้องทำวิธี ลบ เราก็นำจำนวนสมุดสีเขียวและสมุดสีชมพูที่มีอยู่ก็คือ สิบหก ลบด้วยจำนวนของสมุดสีเขียวก็คือลบด้วย เก้า ทำการลบเลข สิบหก ลบ เก้า เก้า ไว้ในใจ นับต่อไปให้ถึง สิบหก ชูเพิ่มขึ้นมาทีละหนึ่งนิ้ว เก้า แล้วต่อไป สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ได้เท่าไหร่คะ ได้ เจ็ด ก็คือใบบัวมีสมุดสีเขียวและสมุดสีชมพู สิบหก เล่ม เป็นสีเขียว เก้า เล่ม เป็นสีชมพู เจ็ด เล่ม